ค่ะ เราก็ เดินลงมา ดูกล้วยเราอีกรอบนะคะ เมื่อเช้าแดดดีมากเลย แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเมฆจะมาอีกแล้ว คิดว่าฝนน่าจะตก ก็ลงมาดูว่า น้ำเริ่มแห้งไปบ้างแล้ว เดี๋ยวลองลองเดินเลาะๆไป เพราะว่าเรายังไม่ได้ไปรดน้ำต้นกล้าของเราเลย นี้เราลองเดินเลาะๆไป มาดูว่า พ่อกำลังทำอะไรนะคะ อันนี้เราก็ พ่อกำลัง ถอนหญ้าเตรียมแปลงปลูกผัก นี่พ่อก็กำลังถอนหญ้าเตรียมแปลงปลูกผักนะคะ เราก็จะมาดู และข้างๆพ่อนั่นคือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ที่เราทำไว้ก็ มี สีแดงแล้วหนึ่งขวดนะ ขวดอื่นก็กำลังจะทยอยทยอยแดงตอนเช้าเราก็จะเดินมาเขย่าทุกวันนะคะ อันนี้เราก็ไปดูนี่พ่อ ถอนแปลงปลูกผักนะคะ เราก็ไปดูข้างหลังว่า เป็นยังไงบ้างก็ มี มะระตุ้งกิ้งที่มันขึ้นเองนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนพ่อปลูกแล้วเม็ด มันก็ร่วงลงไป คือมันแก่แล้วมันก็ร่วงลงไป แล้วก็ขึ้นเอง เพราะช่วงนี้ฝนตก มีมะเขือเทศ อันนี้ก็เป็น กล้วยน้ำว้านะคะ เมื่อเช้าเราดูกล้วยหอมทอง อันนี้เป็น อีกแปลงหนึ่งคือกล้วยน้ำว้านะคะ เอา หน่อมันมาจากดำเนินนะคะ ก็มีพริก อันนี้พริกก็ขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ น่าจะมาจากนกที่มันขี้ แต่เผ็ดมาก เป็นเม็ดเล็กๆนะคะ อันนี้จะให้ดู พริกเม็ดเล็กๆ มีมะยมก็ขึ้นเองเหมือนกัน มะละกอเดี๋ยวเราลงไป รดน้ำ ผักสลัดที่เราเพาะกันไว้ดีกว่า ต้องเดินเลาะๆทางนี้เพราะว่าอีกทางหนึ่งน้ำมันจะ แฉะและขังนะคะ ค่อยๆเลาะไป ช่วงนี้ไม่ได้ตัดหญ้าเลยเพราะว่าฝนตกเกือบทุกวันเลย ก็ค่อนข้างจะรกๆหน่อย ไม่รู้ว่าจะเดิน เลาะๆไปทางนี้จะเปียกไหม กระเจี๊ยบก็ ปลูกมานานแล้ว แล้วส่วนถั่วพูนี่คือเหมือน ว่าน่าจะโทรมแล้วคงเดี๋ยวต้องรื้อแล้วก็ปลูกใหม่นะคะ น้ำ น้ำ เริ่มขัง อันนี้ก็กล้วยก็ออกเครืออะไร เครือมาดูกล้วยหอม ของพ่อกันดีกว่านี่ เราส่องเข้าไปจะเห็นไหมข้างในกล้วยของพ่อ ไม่รู้เห็นเปล่าลองดูนะไม่ค่อยเห็นแต่ก็คือห่อไว้ กล้วยพ่อห่อไว้ก็ เดิน ส่วนนั้นก็คือมะนาวคอตเทจแต่ว่าไม่ได้ปรับปรุงเลย เพราะว่าอย่างที่บอกคือช่วงนี้ฝนตกทุกวันต้องหาทางเดินเลาะๆไป เพราะว่ามันแฉะค่ะ น่าจะต้องเปียกเท้าแล้วล่ะ เฮ้ย ทุลักทุเลหน่อย อันนี้คือต้นสตรอเบอรี่ ก็คือซื้อมาปลูกช่วง ปลายปีต้นปีที่แล้วลงดินแล้วนี้ มันน่าจะร้อนจัดก็เลย เอาขึ้นมาปลูกในกระถางรอเดี๋ยวหน้า หนาวเราก็ลงแปลงอีกครั้งหนึ่งว่าจะใส่ ปุ๋ยเพิ่ม เป็นผักสลัดที่หลงเหลืออยู่ค่ะที่แล้วยังไม่ได้เก็บกินกับเคลอีกหนึ่งต้นนะคะ นี่ก็คือให้ดูว่าน้ำมันท่วม เละหมดเลยฝนตกหนักกวางตุ้ง นี่ดีกว่าให้ดูให้เห็นภาพชัดๆว่า เมื่อวานฝนตกหนัก น้ำท่วมขนาดนี้เนี่ย น้ำขังแล้วก็มีต้นพริกข้างหลังบ้านนะคะ เป็นน่าจะพริกปีศาจแต่ไม่แน่ใจอาจจะเป็นฮาลาปิโยเพราะว่าตอนเพาะเม็ดมันไม่ขึ้น จนปลูก มะเขือเทศไปแล้วจนมะเขือเทศออกดอกเอ่อออกผลเก็บกินหมดแล้ว แล้วพริกเมื่อขึ้นมาเองนะคะ ก็มีแก้วมังกรจากรั้วหลังบ้าน มีโกยาบาโน่หรือทุเรียนน้ำ โอเค เดี๋ยวเราเดินไปดู มีกอไผ่ตรงนี้ ไปดู ต้นกล้าผักสลัดคราวนี้เพาะไม่ค่อยขึ้น ก็มี มะเขือเทศนิดนึง เห็นแฉะเลย เดี๋ยวกำลังดูว่าจะเดินไปยังไง โอเค เดี๋ยวเอาไม้พาดไปดีกว่า จะได้ ไม่เลอะเท้า อ้าว ผิดทาง ไม่เป็นไร แฉะอึ๊บ เนี่ยค่ะ ต้นกล้าผักสลัดคราวนี้ไม่ค่อยขึ้นเลย เดี๋ยวเราต้องเดินไปตักน้ำมา รดต้นกล้าเราสักหน่อย เดินไปตักน้ำใหม่ โอเค ได้น้ำ ลดหน่อยหนึ่ง เติมน้ำมาแป๊บหนึ่ง คราวนี้เพาะไม่ค่อยงอกเลย สงสัยจะใช้เป็นพีทมอสเก่า ยังไม่มีเวลาไปซื้อพีทมอสอันใหม่มาเพาะเลยนะคะ มันก็เลยไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ ใช้เป็นดินปลูกแล้วก็มาร่อนเอากากมะพร้าวออก แล้วก็ เอาหมายถึงใยมะพร้าวออกค่ะ มันก็จะเป็นแบบเนี้ย ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกันหรือเปล่า หรือว่าเม็ดมันเป็นยังไงอะไรยังไง เดี๋ยวจะลองซื้อพีทมอสมาใหม่แล้ว ลองเพาะดูอีกทีอาจจะงอกมากกว่านี้ หรือว่า ไม่งอกก็ต้องดูต่อไปว่ามันเป็นที่เมล็ด หรือว่าเป็นที่เราใช้พีทมอสอันเดิมที่เราเคยเพาะแล้ว หรือว่าใช้เป็นดิน ปลูกที่ เราเอามา เพาะเมล็ดนะคะ ขึ้นน้อยมากเลยอะ ปกติเพาะก็จะขึ้นเกือบทั้งแผงเลยนะ เพาะขึ้นเกือบทุกเม็ดเลยนะอะไรอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยว ลองดูใหม่ เดี๋ยวรอให้ต้นนี้ประมาณอาทิตย์หน้าก็ว่าจะเอาลงดินแล้ว รอให้ หมดฝนนิดหน่อย ประมาณสองอาทิตย์อะค่ะ ก็จะเอาลงดิน แล้วเวลาเราเข้ามาข้างหลังทีไรนะ จะมีไก่เด็กหนึ่งตัว ตามเราเข้ามาตลอดเลย กุ๊กกุ๊กเราก็เรียกกุ๊กกุ๊กไม่มา <laughs> โอเคค่ะ มาไหมมาไหมนี่มีไก่เด็กอีกหนึ่งตัวตามมา กุ๊กกุ๊ก กุ๊กกุ๊กมานี่เร็วใกล้ๆโอเค ตามมาสองตัว แต่ไม่มีอาหารให้ไก่เด็กเลย ไม่เป็นไรค่ะนี่ กุ๊ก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  โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ไปกันนะคะ มาเร็วมาเซฮายหน่อยเร็วกุ๊กกุ๊ก